เพราะว่าการเฮ็ด คือเฮาเฮ็ดให้มันติงก่อนบ่ดี มันต้องเอาสเปรย์ครอบ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับจิ๊บน้อยลูกนายฮ้อยเหมือนเดิม อ่ะ วันนี้เราก็จะมาชี้แจงหรือว่ามาบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ก็คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันและไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็คือลูกชายมกราของเราน้องมุกนั่นเอง กินหญ้าอยู่ดีๆ ค่ะ ขาเพิ่นมื่น ตกลงโสกไหมทุกคน ก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ล่องน้ำมันแหละ มันฝนตกเนาะ มันมื่น มันก็ตกลง คือแบบ สภาพแรกที่เห็นหลังจากที่แม่โทรตามอ่ะ อันดับแรกแม่ก็โทรมาตามก่อนว่า มีไผบ่ในบ้านอะ แถวๆ บ้านข้างๆ อะ มีใครไหม ไปตามเข้ามาช่วยหน่อย ควายตกโสก ก็คือควายตกล่องน้ำ ให้เขาเอามาขึ้นซอย ก็คือให้เราน่ะเอาเชือกมา เอาเชือกมา ตอนแรกอะ เห็นแม่ตกใจแล้วก็คิดว่า เออ มันตกโสก คิดในใจ มันสิเป็นอีหยังบ่ แบบกลัวที่สุดคือกลัวน้องขาหัก เพราะว่าถ้าขาหักแล้วโอกาสรักษาหายอะ ใช้เวลาหลายคัก แล้วก็เบิดหลาย บางทีไม่หายเลย ตกใจก็เลยไปตามคนมาซอย ก็พอดี ซุมลุงซุมป้าอยู่บ้านข้างๆ อะ เพิ่นไม่ได้ไปไหน ก็เลยให้เพิ่นมาช่วย แล้วก็เอาเชือกมา พอจิ๊บมาเห็นเท่านั้นแหละทุกคน สภาพน้องคือแบบอย่างที่เห็นเลย น้องนอนหงายท้องอยู่ในโสกอะ อยู่ในร่องน้ำมันลึกๆ นะทุกคน ถ้าลงไปยืนคือท่วมหัวจิ๊บเลยนะ จิ๊บสูง 153 อะ คิดดูว่าเลิกส่ำใด แล้วทีนี้นะ ร่องน้ำหรือโสกอันนั้นนะ มันตัวเท่าประมาณน้องเลย ความกว้างมันนะ มันก็เลยเฮ็ดให้มันแน่น บัดนี้มันก็เลยเฮ็ดมันขยับบ่ได้ ติงบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ พยายามเอาจอบ เอาหมากจก เอาเสียม ก็คือขุด ขุดแบบให้มันพอให้มันได้ขยับขาขยับตัวได้ ตอนแรกน้องก็บืนขึ้นอยู่เด้ทุกคน แต่มันบืนไม่ได้ แบบมันขยับ ยิ่งขยับมันก็ยิ่งแน่น น้องก็เลยบ่ได้หนิงบ่ได้ติงอิหยัง ก็นอนให้เขาช่วย เอาเสียม เอาหมากจก เอาอิหยังขุดขุดขุด ช่วยกันทำ พอจิ๊บมาเห็นเท่านั้นแหละ บอกเลยว่า
บ่ติง ลูกนอนอยู่ซื่อๆ ลูกหลาน
ไห้แล้ว ไห้ตั้งแต่แบบแม่โทรบอกแล้วว่าควายตกโสกเด้อ
บ่ติงลูก บ่ติง
ไห้มาจากบ้านแล้ว ก็แบบใจสั่น ทำยังไงไม่ถูก ก็ไปตามคน โทรหาหลาน มาเห็น แฮ่งมาเห็นควาย สภาพควายนอน คือเดินไปเห็นเลือดที่คอ แฮ่งตกใจ ยิ่งใจสั่นเลย ยิ่งตาแตก โทรหาหลานเลยบอกว่า มึงทิ้งควายฝูงนั้นก่อน ก็คือหลานก็เลี้ยงอีกฝูงหนึ่ง มึงทิ้งควายฝูงนั้นก่อน แล้วมึงมาเอาอัน ควายกูขึ้นก่อน ก็คือไปเอารถไถ เพราะว่าที่บ้านเรามีรถไถที่มันเป็นแบบที่เฮาเฮ็ดเป็นรถยกมันน่ะแหม ยกด้วย มึงไปเอามายกควายกูก่อนเลย จั่งใดกะต้องไปเอาควายกูก่อนมื้อนี้ ถิ่มไว้หั้นควายมึง ก็เลยบอกเงี้ย ก็พอดีว่าแม่หลานนะ ก็คือพี่สาวเราเนี่ย พี่สาวคนโต แกไปลัดเอาพอดี เพิ่นไปเลี้ยงพอดี ก็เลยให้เพิ่นเบิ่งควายฝูงนั้น แล้วเราก็พาหลานมา แล้วก็เอารถไถเอาอะไรมายก ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีในการยกน้องขึ้น พอยกน้องขึ้นแล้วทุกคน น้องกะยืนเด้ ยืนขึ้นแบบบ่ติง ใจเรากังวลคือกลัวน้องตกใจ แบบย้านน้องตื่นเสียงรถ ย้านน้องตื่นคน กลัวตกใจแล้ววิ่ง พอน้องยืนขึ้นได้ น้องก็ยืนอยู่เฉยๆ ให้เฮาน่ะปลดเชือก ปลดสายสะพายอะไรที่มันอยู่ในตัวน้อง พอเรายกน้องขึ้นมาเนาะ ก็ปลดออก ปลดออก น้อง มันเหมือนกับว่า น้องก็เหนื่อยด้วยแหละ น้องไม่มีแรง ก็ตั้งสติได้แป๊บหนึ่ง กะเช็คเบิ่งกะตนกะโต เช็คว่าอิหยังว่าน้องมีอาการบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ไม่มี ก็จะมีแค่แบบขาอ่อนแรงนิดนึง เพราะว่าน้องนอนอยู่ท่านั้นเกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ ก็เลยพาน้องขึ้นมาหาฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่ก็ถ่าอยู่นี่ล่ะทุกคน ถ่าอยู่โรงเรียนนี่ล่ะ น้องตกโศกอยู่ข้างหลังเมื่อวานเนี่ย ตรงข้างหลังตรงเนี้ย ก็รอ ก็พาน้องขึ้นมาหาฝูงใหญ่ ก็ค่อยๆ พาน้องเดินขึ้นมา
โอ้ย ข่อยสั่น น้องก็บ่ทันเซาอยู่
ดีที่น้องเชื่องแล้วน้องฮู้จักความ แล้วก็บอกว่า
ค่อยขึ้นได้แล้ว
ลูกหล้าอย่าฟ้าวย่าง ก็คือพูดภาษาบ้านเราเนาะ ลูกหล้าอย่าฟ้าวย่างแฮงหลาย บ่าหล้าเจ็บขา บ่าหล้าค่อยๆ ย่าง เออ อีแม่ถ่าอยู่ แม่จิ๊บก็เรียกรออยู่ข้างบน แล้วก็ค่อยๆ ย่าง พาเพิ่นเนี่ยค่อยๆ ย่างขึ้นมาหาฝูง พอมาเห็นฝูงอะทุกคน น้องมาเห็นฝูงแล้วน้องก็ลึงสักพักแล้วน้องก็กินหญ้า เห็นมันกินหญ้าได้ก็ดีใจ โอ้ย โล่งใจบักคัก คือตอนแรกเฮาคิดไปบักไกลเลยว่า เฮาย้านขาน้องหัก เฮ็ดจั่งใดดี ถ้าขาน้องหักเฮาต้องเสียน้องไปแน่ๆ เพราะว่าน้องก็โตบักใหญ่เลยอะ น้องเพิ่งได้ปีกว่าเอง ในมกราปีหน้าเนี่ยถึงจะได้ 2 ปี แล้วทีนี้ควายเราทุกตัว มันเชื่องทุกตัว แบบเฮาเลี้ยงเฮาก็แพงคือลูกนี่เนาะ คือทุกคน คือเฮาเลี้ยงหมูเลี้ยงหมานี่แหละ เราเลี้ยงทุกอย่างเราก็รัก แม้แต่ควายเราก็รัก เอาง่ายๆ คือคอกควายของจิ๊บอะ พ่อกับแม่เลี้ยงมาเหมือนลูกเลยนะ จั่งใดจั่งว่าเพิ่นลูก เพิ่นบ่ขายสุ่มสี่สุ่มห้า บ่ขายให้นายฮ้อยพร้อม แกจะขายก็ต่อเมื่อมีคนมาขอไปเลี้ยง แล้วก็คนคนนั้นเรารู้จัก หรือว่าจะเป็นเครือญาตินั่น ลาวสิเอาเท่านั้น นอกนั้นลาวสิบ่ขาย ถ้าไม่จำเป็นแกจะไม่ขายเลย มาที่นี่มั้ง จะพาไปดูตัวที่เพิ่นตกโศกเมื่อวาน บ่ให้เสียใจจังใด บ่ให้ตกใจยังไง คือน้องตัวใหญ่มาก แค่ปีกว่าๆ สภาพเพิ่นคือแบบเพิ่นโตใหญ่แฮง แล้วเพิ่นตกลงไปอะ แล้วเห็นสภาพนอนหงายท้องปะงางอะ ทุกคนเบิ่งภาพ ถ้าเป็นผู้ใดก็คิดว่าตายอะ เอา ถ้าเป็นใครก็ตกใจ แม่แบบ แม่จิ๊บอะ เฮ็ดหยังบ่ถืกเลยอะ เหลืองสะแมเลยมื้อวานนี่ ถ้าเป็นภาษาเฮาก็เหลือง คือคนแบบเกิดอุบัติเหตุ เฮ็ดหยังบ่ถืกเลย เพิ่นก็ตกใจเนาะ จิ๊บมาเห็นจิ๊บก็ตกใจ คือจิ๊บยิ่งใส่ชุดทำงาน คือกลับบ้านยังไม่ได้เปลี่ยนชุดทำงาน เพราะว่าสอนการบ้านหลานอยู่ หลานสาวก็ทำการบ้านไม่เสร็จเลยจ้ะ ถิ่มการบ้านไว้มาเบิ่งควายเลย อันนี้คือโตที่เพิ่นตกมื้อวานทุกคน นี่ น้องมกรา นี่ล่ะลูกชายข่อย เจ้าก็เบิ่งทุกคน ทุกคนดูคือ น้องตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วหนักมาก แล้วน้องอ้วนด้วย คือแล้วร่องน้ำที่น้องตกอะ มันพอดีกับตัวน้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ขาน้องอะติด ตัวน้องก็ติด แล้วทีนี้มันเป็นดินแบบดินเหนียวอะทุกคน ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นดินดากเหนียวๆ แบบติดตีนติดมือน่ะแหม คือกว่าน้องจะขึ้นได้ ข่อยอีตนลูกข่อยบักคัก นอนหงายท้องเอ็ด อ้าปากแซมแมบ หายใจรวยรินมาเมื่อวาน กลัวที่สุดคือกลัวน้องขาหัก แล้ววันนี้ก็ประเมินอาการดูอีกรอบ เพราะมื้อเช้านี้พ่อกับแม่ก็ประเมินอาการดูว่าน้องมีอาการยังไงบ้าง ก็ไม่มีอาการอะไรบ้าง ไม่มีอาการอะไรมาก ก็คือกินหญ้าได้ปกติอะ เดินได้ มีอะไรปกติได้ เรากลัวที่สุดคือขาน้องสิเป็นหยัง ซอมเบิ่งอาการอยู่เด้ทุกคนนะ ตอนนี้ก็ยังมองดูอยู่ เพราะว่าน้องล้มทางแฮงเนาะเมื่อวานนี้ แล้วกว่าสิเอาขึ้นได้ก็เกือบ 2 ชั่วโมง ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือน้องเมื่อวานนี้ ถ้าไม่ได้ทุกคนช่วยเราก็ไม่รู้จะทำยังไง บางทีก็แบบมันตกใจหนักอะทุกคน มันทำอะไรไม่ถูกเลย เหมือนแม่หนูอะ เฮ็ดหยังก็บ่ถืก พอสิกดโทรศัพท์โทรหาหนูได้น่ะ น้องก็ตกได้ประมาณ 2-3 นาทีแล้วอย่างเงี้ย เบิ่งแน่ล่ะ ซึ่งควายจิ๊บแต่ละตัวทุกคนมันมีแต่ตัวใหญ่ๆ นะ เบิ่งแน่ ดูดิ ก็คือถ้าล้มหรือว่าตกโศกหรือว่าเป็นอีหยังอะเนี่ย คือแบบเราจะต้องคิดไปก่อนเลยว่า ย้านขาหัก เพราะว่าแม่เลี้ยงควายมา แม่เคยประสบอุบัติเหตุแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือควายแม่พันธุ์ของเรา ทุกคน มันย่างไปแล้วมันมื่น มันตกร่องน้ำเหมือนกัน แต่ว่าร่องน้ำนั้น ร่องน้ำที่มันตกอะ มันมีรากไม้ใหญ่ มันก็เลยทำให้ขาน้องอะขัดกับรากไม้น่ะ ทำให้ขาหัก เราก็สูญเสียควายแม่พันธุ์ตัวนั้นไป แม่หนูร้องไห้อยู่ประมาณ 3 วัน ทุกคน กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ ร้องไห้กับควายอยู่ประมาณ 3 วัน กว่าเพิ่นจะทำใจได้ ก็คือเราก็ได้แต่ปลอบว่า น้องไปดีแล้ว น้องทำบุญมาแค่นี้ น้องอยู่นำเฮาได้แค่นี้ เป็นเดือนนะทุกคน กว่าแม่หนูจะทำใจได้แล้วก็ฟื้นกลับมา แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาแม่ก็จะตั้งคำถามเลยว่า กูเลี้ยงมา กูก็รักเหมือนลูก กูจะไม่ขายให้ใครสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะว่ากูไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรบ้างอะ ควายอะ ถ้าขายก็คือจะขายให้เฉพาะคนที่รู้จักหรือว่าคนที่เอาไปเลี้ยงจริงๆ ซึ่งตั้งแต่จิ๊บเกิดมาก็จริงๆ จังซั่นอีหลี แม่จะเอาให้เฉพาะคนที่เขาอยากเอาไปเลี้ยง แล้วก็เราสามารถติดตามข่าวสารแล้วก็รับรู้ความเคลื่อนไหวของเขาได้ เคยเอาให้ญาติไปเลี้ยงครั้งหนึ่งทุกคน คือเขาแอบขายควายเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย โมโหมาก ใครจะไม่โมโห คือแอบขายควายเราโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะ เอาควายเราไปเลี้ยงอะทุกคน แต่แอบขายอะ ถ้าไปเลี้ยงแล้วแบบไปกินหญ้าแล้วมันโดนยาฆ่า โดนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังพอทำใจได้ใช่ไหม แต่ว่าแอบขายของเฮาบ่รู้นี่แหม อุ้ย สูนบักคักทุกคน โมโหบักคักเลย แล้วจะบอกว่าคนที่ทำ คนที่แอบขายควายเรา ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรหรอกทุกคน อย่าว่าบ่บาปบ่กรรมเด้อ จั่งใดก็ได้ ทำยังไงก็ได้แบบนั้นนะทุกคนเด้อ ยังไงก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่แบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปล่อยเหมือนจิ๊บนะทุกคน โดยที่ไม่ได้แบบขังไว้เหมือนในฟาร์มนะ ของเราเป็นฟาร์มธรรมดาที่เราไม่ได้แบบขังไม่ได้อะไร แต่เลี้ยงปล่อยปกติแบบนี้ ก็ฝากไว้เด้อทุกคนว่าหน้าฝนนะ พยายามอย่าพาน้องไปตรงที่มันเป็นร่องเป็นโศกอีหยัง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะดินมันจะแน่นหรือว่าอีหยังบ่ ถ้าน้องเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา หรือว่าถ้าพลัดตกลงไปอะ โอกาสที่จะกลับมาปกติน้อยมากนะทุกคนเด้อ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ